สนับสนุน channel Tid-Gunpla อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับแล้ววันนี้เราก็จะได้เวลาสักทีนะฮะที่จะมารีวิวนะฮะ SD Legend BB Mark ทรี Daishogun นะครับซึ่งเห็นกันอยู่ข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยก็คือชิ้นส่วนนะฮะทั้งหมดของ Mark ทรี Daishogun ในกล่องนี้เลยนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าทุกแผงนะครับใช้หมดเลยนะครับทุกชิ้นส่วนไม่มีชิ้นส่วนใดเหลือนะครับแล้วก็ที่วางอยู่เต็มพื้นที่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเพื่อมาประกอบเป็นร่างริวบาโอนะฮะซึ่งตัว Mark ทรี Daishogun เนี้ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ ร่างนะครับตามที่ได้เคยบอกไว้นะฮะก็คือร่างแรกนะครับอันนี้ตัวขาวๆจะเป็นร่างหลักเลยนะฮะก็คือ Light Armor Type นะครับแล้วก็ร่างที่เป็นหมวก นักรบอย่างนี้นะครับก็จะเรียกว่า Mark ทรี in Armor นะครับผมก็มาที่ฝั่งนี้นะครับที่เป็นสีทองเงาๆตรงนี้นะครับเป็นปีกฟินิกซ์อย่างนี้นะครับก็จะเป็นร่างของ Mark ทรี Daishogun นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปีกของ Mark ทรี Daishogun นะครับ ที่เป็นเท้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นร่างรวมนะฮะที่เป็นร่างรวมของเอ่อมังกรม้านะครับแล้วก็ฟินิกซ์นะครับก็รวมร่างกันเป็นริวบาโอนั่นเองนะครับโอเคสำหรับพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาประกอบร่างให้ดูนะฮะโดยที่ตัวร่างหลักนี้ก็จะเป็น Light Armor Type นะครับ อ่ามาดูกันชัดๆโอเคซึ่งร่างหลักนี้ด้านหน้าด้านหลังนี่เป็นอย่างนี้ จุดขยับนะครับก็จะมาจากตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับก็คือ Light Armor Type เนี่ยก็เป็น sd นะฮะมันก็จะตามจอยต่างๆแต่ตรงนี้ดีหน่อยที่ว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันทำมาเต็มครบไม่มีจุดช่องว่างนะครับให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรให้อุดขัดอะไรมากมายเท่าไหร่ คือจริงๆมันก็ไม่ต้องอุดเลยแหละอ่ะมีอย่างนี้ก็คือสามารถขยับแขนนะครับได้ด้วยนะครับจากตรงข้อศอกอย่างนี้มือแน่นอนนะครับก็หมุนได้รอบเช่นกันนะครับก็ขยับขึ้นลงได้นะครับตามจอย นะ ตัวเอวนะครับมันหมุนได้อยู่แล้ว ตามจอยนะฮะ อ่ะ กระเด้งตัวขาก็เช่นกันนะครับ หมุนได้จอยหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นจอยนะครับตรงนี้ก็เป็นจอยนะฮะ ขยับขึ้นลงเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะฮะตามร่างหลักของเขาเลยโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบนะครับ Mark ทรี in Armor กันดีกว่าครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ใส่หมวกลงไปเลยนะฮะ ซึ่งเขาจะมี เดือยตรงนี้อยู่ นะครับแล้วก็เสียบเข้ากับเดือยรับตรงนี้ นะครับ มันก็จะพอดีของมันแหละ นี่ ได้แล้ว แล้วก็ใส่เกราะแขนลงไปก่อนนะฮะเกราะแขนตรงนี้ จริงๆก็อยากจะเร่งสปีดภาพไปนะแต่กลัวว่า จะตามกันไม่ทัน อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเร่งสปีดภาพแล้วกันนะครับถ้าดูแล้วมันช้าเกินไปนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะมันก็จะมีเอ่อล็อกล็อกอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ไปเรามาใส่หน้าอกกันนะครับ ก็ใส่ไปตรงๆได้เลยนะครับ นี่หน้าอก กระโปรงนะฮะ ก็จะมีรูตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็กระโปรงหลังนะครับ เกิดเป็นชิ้นส่วนดำอันนี้ นี่ ก็ backpack นะครับ backpack ด้านหลังนะฮะ ก็จะได้แล้วนะครับ Mark ทรี in Armor คร่าวๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งร่างของ Mark ทรี in Armor นี้เนี่ย จะมีอาวุธอยู่นะฮะ ก็คือชิ้นนี้นะฮะ ที่เรียกว่าซันซาโนยารินะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วย วิธีใช้ก็แค่ดึงตรงนี้ออกก่อนนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่หลังมือก่อน ก็จะได้แล้วซันซาโนโยริ เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งของเอ่อ Mark ทรี in Armor ก่อนแล้วกันนะครับ จัดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ Mark ทรี in Armor ซึ่งก็จุดขยับทั้งหมดนะฮะ ก็จะเป็น แบบ Light Armor อย่างที่ทำให้ดูนะครับ จุดขยับเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นการเสริมเกราะนะครับ อันนี้คือร่างร่างที่สองนะฮะ เดี๋ยวเราไปร่างที่สามนะครับ Mark ทรี Daishogun ครับผม ซึ่งร่างของ Mark ทรี Daishogun นะฮะ เราก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของการ เสริมเท้านะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือร่างของเอ่อ Mark ทรี Daishogun นะฮะ ซึ่งร่างของ Mark ทรี Daishogun เนี่ย ก็จะมีอาวุธมาให้อีก สอง แบบนะฮะ ก็คือ Double Haken แล้วก็ Single Glaive นะครับ แล้วก็เป็นดาบที่ชื่อว่า Sannoken นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยอีกเช่นเดียวกันนะครับ ดาบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หอกคู่ นะครับ ซึ่งจะต้องต่อเข้าด้วยกัน โดยที่ Single Glaive นะครับ ก็คือถอดจากหอกอันนี้นะฮะ แล้วก็ จากไหล่ตัวนี้นะครับ เอามาเสียบแทนนะครับ แล้วก็ ส่วนหอกคู่นะครับ ก็มันจะมีจอยนะครับตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปด้วยกันนะครับ อย่างนี้แล้วก็ ถอด หน้ากากของนกฟีนิกซ์นะครับของแต่ละ ไหล่แต่ละข้างเนี่ยนะครับออกมาแล้วก็นำมาเสียบกับที่ปลายหอกอันนี้ เป็นแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นอาวุธหอกคู่อันนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ เวลาใส่ก็ที่ข้อมือทั้งสองข้างนะครับ ส่วนดาบนะครับ สามารถพกไว้นะครับที่เอวนะฮะ ซึ่งจะมี รูรับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เสียบเข้าไป ตรงนี้ประมาณนี้นะครับโดยที่ดาบนะครับสามารถถือ ถือแยกออกมาได้นะครับก็เสียบไปที่มือปกติได้เลย แบบนี้ อ่า คร่าวๆนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นร่างสุดท้ายนะฮะก็คือร่างของริวบาโอนะฮะก็ร่างสุดท้ายเนี่ยก็จะใช้พื้นฐานของเอ่อ Mark ทรี Daishogun นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับร่างริวบาโอนะฮะก็สำหรับตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ร่างใช่ไหมแล้วก็เอ่ออาวุธนะฮะก็เยอะเลยแหละก็คิดว่านะฮะก็คุ้มนะฮะสำหรับกล่องนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยยังมีอาวุธให้เล่นอีกนะครับสำหรับเจ้าริวบาโอตัวนี้นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็เป็นร่างนะครับระหว่าง ม้านะฮะมังกรแล้วก็ฟีนิกซ์ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผม เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนประกอบเนี่ยถือว่ามีความซับซ้อนพอประมาณนะฮะแล้วก็มันสวยเกินกว่าที่จะเป็น เอส ดี บี บี นะฮะ เอ่อตัวนี้นี่ยังไม่ได้ตัดเส้นให้ดูนะครับแต่ก็มันก็สวยของมันอยู่แล้วนะครับสติกเกอร์นะฮะก็ จะเห็นว่าจะมีอยู่เยอะนะฮะตามประสาของ sd นะฮะซึ่งตัวนี้ที่เป็นหน้าอกเนี่ยก็จะเป็น สติกเกอร์นูนนะฮะให้ลักษณะเป็นเหมือนลูกแก้วตรงที่หน้าอกนะฮะ กระโปรงหน้าก็เป็นสติกเกอร์นะครับตรงข้อมือนะฮะก็สติกเกอร์นะครับ ตรงหน้ากากนะครับบางส่วนก็จะมีสติกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับนำไปทำสีเนี่ยก็คงจะสวยมากกว่าเดิมนะสำหรับ สีทองตรงพวกนี้สีเหลืองๆพวกนี้เนี่ยก็คิดว่าสวยแล้วก็ตัวนี้นะครับเหมาะกับการตั้งโชว์อย่างมากเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับมีคำถามอะไรนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะสนับสนุนการรีวิวโดยนะฮะร้าน Gunpla Village นะครับขอบคุณที่ให้ เอส ดี บี บี Legend ตัวนี้มารีวิวนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I'll keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right?
Full steam through the setbacks. You can't win them all, but I'm proud I tried. I'm glad we had a dialogue. It's good to shape the mind. Speeding up the pace, turning up the heat. Where I need to be for the first time. I'm taking risks, I'm casting off without a lifeline. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right again? Don't you wanna feel whole? Don't you wanna feel?